ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องซ้อมต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้ง ร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมาย คนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเหยื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
โอ้เหนื่อย
อ่ะ ทีม Step Studio โอเคค่ะ
อ๋อมาลูกมาขยับเข้ามาพี่ปองค่ะขยับมาใกล้ๆค่ะ
โอเค
หนูขยับมาลูกขยับมาตรงนี้เดินมานี้หน่อย
เป็น
อ่าเดินมานี้ลูกสาวๆเธอมาเธอมา
เรียกว่าเป็นไปตามคาดของหลาย
อ่ะ
ๆ ท่านนะคะ
อีกคนไม่อยู่ไม่เป็นไรนะลูก
อ่า จะบอกว่าน้อง ๆ นี่ซ้อมกันอย่างหนักมากและเชื่อว่าทุกวงก็ซ้อมกันอย่างหนักนะคะ และนี่คือรางวัลแห่งความพยายามและความอดทนของทุกคนนะคะ
หมายเลข เก้า Step Studio ค่ะ เชิญน้องๆนะคะ ขออนุญาตทำความเคารพนะคะพระราชพิธีนะคะ เพื่อรับถ้วยพระราชทานจากเราในปีนี้ด้วย จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ และรับเงินรางวัลจากทางผู้จัดการค่ะ ผู้บริหารของเรา มูลค่า ห้าหมื่น บาท Step Studio แล้วหลังจากนี้แชมป์ของเราจะ